ขอโทษนะครับ ที่มาขัดกับเรื่องจริง ว่าเลือกลูกน้องทางเส้นผม ขอโทษนะครับ ที่เจอเส้นผมแล้วมันจริง ขอโทษนะครับ ที่ขอเงินแล้วมันจริง ใบหยัด ขอโทษนะครับ โยโย่พเนจร รอเลิกกับแฟนก่อนนะครับพี่ อันนั้นดีมินิ คนคุยคนแรกผมครับ ตอนที่โยโย่ยังไม่ทักนะครับ ผมคุยกับดีมตั้งแต่อยู่อนุบาลนะครับ ป หก ครับ เข้าม หนึ่งก็ถามแชทครับ ตอนเด็กนี่มีเสียงออกไปเนี่ย มันผิดกับผู้ใหญ่เหรอครับ ถ้าผิดกับผู้ใหญ่อะผมก็ตีกับสนับมาแล้ว สนับมันก็ลูกลูกกระเดือกของปืนนั่นแหละครับ ยังไงครับ พิมพ์เร็วพิมพ์แชทพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ตามอายุชัดๆ ตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ไม่ใช่เหรอครับ ดีม ดีมินิก็ ยี่สิบสาม พศสี่สิบสอง เรียนซ้ำชั้น อยู่โรงเรียนเดิม พอดีว่า มีคนจะเอาลายสักอ่ะ จะเอาลายสักผมอ่ะ ไปสักให้คนอื่น แต่ตอนนี้ก็เอาให้ดูแล้วนะ แบงค์บรรลัยอ่ะ แบงค์บรรลัยอ่ะ แค่มหนึ่งครับ ถ้าจริงๆบรรลัยอ่ะ สักเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เหรอครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ตามอายุ บรรลัยอ่ะ อายุผม เกี่ยวกับคำว่าอายุ ผมจะรู้จัก หรือไม่รู้จัก ผมตามความคิดพี่ไม่ได้นะครับ ผมตามพี่ไม่ได้นะครับ พิมพ์แชท พี่จะโกหก แล้วไปพูดคำอื่นยังไงก็แล้วแต่พี่ แต่ขอโทษนะครับ สปป.ลาวคนนี้ เคยอยู่หลังของตำรวจแล้ว ตอนแรก อยู่หลังของตำรวจ ตอนนี้อยู่หลังของทหาร ตอนต่อไป อยู่หลังรัฐบาลครับ เก็บได้เลยนะครับ บอก บอกสเปโซ่แล้ว ผ่านสเปโซ่เลย รัฐบาลเนี่ย สเปโซ่เลย เร็วสุดแล้ว มีแค่นี้แหละครับ ในธงไทย ไปแล้วนะ แต่ตัวจริงอะ นอน ไม่ต้องพูดเยอะหรอก แล้วแต่รัฐบาลอยากให้ทำ
ประมาณ สามแสนพันล้านคนของรัฐบาลไทย ไทยครับผม